สวัสดีครับกับผมชื่อนายธีรชัยพรหมประดิษฐ์มาจากโรงเรียนชลราษฎรอำรุงครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโครงงานการพัฒนาต้นแบบทรายที่อุ้มน้ำสำหรับการเพาะปลูกพืชในพื้นที่ขาดแคลนน้ำครับ โครงงานนี้นะครับเกิดจากความกังวลใจเกี่ยวกับวิกฤตการณ์น้ำในปัจจุบันครับ ใช่แล้วครับ ปัญหาโลกร้อนส่งผลให้ประเทศไทยและอีกหลายประเทศ ประสบกับปัญหาภัยแล้ง ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำเกษตร เราพบว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมสามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้ได้ครับทำให้เราสนใจศึกษาเกี่ยวกับการนำทรัพยากรธรรมชาติที่เหลือใช้ มาช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างยั่งยืนครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับคือการพัฒนาต้นแบบทรายที่อุ้มน้ำโดยการนำทรายจากธรรมชาติมาผสมเข้ากับวัสดุอุ้มน้ำจากธรรมชาติ เช่นไคตินจากเปลือกของกุ้งหรือปูครับ ที่ส่วนมากมักจะถูกคนมองข้ามว่าเป็นขยะที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ โชคดีไปกว่านั้นในประเทศไทยของเรามีอาณาเขตติดอยู่กับทะเลครับ จึงสามารถหาได้ไม่ยากนัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำและทำให้ดินมีความชื้นนานขึ้นครับ เป้าหมายของโครงงานนี้คือ มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรอย่างยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบเศรษฐกิจ และยกระดับการเกษตรของประเทศไทย โดยมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า และเหมาะสมกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอุณหภูมิ โดยเฉพาะในสภาวะแห้งแล้ง และเป็นปัญหาโลกร้อนในปัจจุบัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเกษตร และการดำรงชีวิตอยู่ของผู้คนทั่วโลกครับ